สวัสดีครับตอนนี้เราจะอุ้ย
เที่ยวไกลบ้านมากวันนี้
โอ้เราไม่ไกลบ้านนะครับตอนนี้อยู่กับจีโร่ช่องอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่เหมือน
subscribe จบคลิปยัง อันนี้เราอยู่ที่โรงแรม เลอเมอริเดียนค่ะ
ที่ไหนจังหวัดอะไร
ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละ
โอ้ใกล้บ้านเรามาก <laughs> โควิดไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ถึง10 นาที เดี๋ยวเจอกันตอนที่ไปห้องพักนะครับบ๊ายบายวันนี้เรากำลังจะไปที่ห้องพักนะครับ เจอกันช่วงหน้า
ขออนุญาตพาเดินไปชั้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคีย์การ์ดให้ก่อนเลยนะครับ
ได้ครับพี่
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
นี่ลิฟต์
ชั้นที่หนึ่งข้างล่างเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ
อุ้ย มาครับ ปลาจะมีปลา
โอ้ดูปลาไหม
เยอะมาก ตอนนี้นะเราจะมาดูปลา คาร์ฟไหมครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้มีโปรนะครับสำหรับคนเชียงรายใช่ไหม
ใช่ครับ
1,999 บาท
ใช่ครับ
ปกติห้องคืนละ3-4 พันนะครับ
คนเชียงรายสามารถมาเที่ยวเลอเมอริเดียนได้ครับ คนต่างชาติก็ได้คนอะไรก็ได้ครับ มาเที่ยวที่นี่ได้เพราะ ที่นี่มันใหญ่มากผมดู มันใหญ่
ครับเดี๋ยวเราเดินตรงไปได้เลยนะคร
ตอนนี้คือั
บ
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งที่นี่มีคลิปขับด้วยนะครับ มีทุกอย่างครบ
ไม่มี คิดขับนี่เอาออกไปแล้วเหรอครับ
อ๋อครับใช่ครับตรงนี้เราจะทำการ สร้างใหม่นะครับผมครับตรงนี้ก็เลย
อ๋อ
ทำเป็นทัศนียภาพที่สวยงามครับ
พิธีกรตอนนี้กินอย่างเดียว
<laughs> ตอนนี้
ห้องอะไร
ห้องอะไรก็ไม่รู้ครับ จำไม่ได้
ห้อง5405
54220 05อ๋ออีกห้องหนึ่ง
ไม่ใช่ อยู่ในรถเอ้ยรถเข็นนั่นน่ะ เดี๋ยวไปดูห้องกันเป็นยังไงใช่ไหม
ห้องนี้ใช่ไหมครับ5405
เดี๋ยวอ้าวแตะหน่อย
ตรง
เปิด
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้
ว้าวเป็นไงมี Happy Birthday
นี่มีที่สำหรับเสียบคอมด้วยมีที่สำหรับเสียบคอมเข้ามาแล้ว ใหญ่ มากเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ
ดีเลยครับ ใจโอ้ โห สุดยอด สุดยอด คิดว่าเอาแบบตกแต่งเตียง เอามาตกแต่ง เตียงซึ่งอันนี้เราจะตกแต่งเตียงด้วยดอกไม้ นี่แล้วฟองน้ำ ที่นี่ครับ ตรงนี้ อันนี้มีทุกอย่างครับอุ้ยมีแปรงสีฟันให้ด้วยครับ นี่ก็เป็นอ่างน้ำอันนี้ก็มีเป็นเปิดได้
ดันหรือเปล่าครับ
อ๋อ นี่ค่ะ
อืม
อู้เป็นที่นั่งสำหรับอาบด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้เรื่องอาบอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเค
สุดยอดเลยแล้วจะมีชุดอะไรก็ไม่รู้ ครับ ที่ลืมไปไม่ได้นะครับ
ใหญ่กว่าที่บ้านไหม
จะมีอีกแล้วครับ ใหญ่กว่าที่บ้านเยอะมากยักษ์
ฝั่งนู้นเป็นไรฝั่งนู้นเป็นไร
อะไรครับฟัง
ฝั่งนู้นเป็นไร
ที่เก็บอะไร แล้วก็มีนี่ด้วยครับ
อืม
โอ้โห
เปลี่ยนที่นอนคืนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีที่รีดผ้าด้วย แล้วก็ มีที่ชั้นเก็บรองเท้าแล้วก็ ทีวีก็มีครบนะครับ ใครที่มาด้วยกันก็สามารถเปิดประตูนั้นไป
อ๋อนั่นเป็นห้องคอนเน็ก หลังจากเล่นน้ำเสร็จก็ ผ่อนคลายนะครับ
ครับ
<laughs> แช่สบู่ก่อน
ตอนนี้เรามาเดินนะครับ เราจะมาทัวร์กันอีกรอบนึงวันนี้ไม่ค่อยทัวร์เยอะ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานที่พาไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้เป็นแม่น้ำกกไหมใช่ไหม
แน่นอนครับแม่น้ำกกอยู่ ที่นี่มันใหญ่มาก กันเยอะมาก ตรงนี้เป็นจุดชมวิวของแม่น้ำตกนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำมีของเด็กด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าน้ำตกหรือเปล่าก็ไม่รู้น้ำไหลด้วย นี่มันก็จะเดินไปต่อนะ ก็จะเจอน้ำตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ ผมก็ไม่รู้เป็นทางแล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นจาน ก็จะโดดไปได้ด้วย ก็จะโดดไป มีขนมปังก็สามารถ มาให้อาหารปลาคาร์ฟพวกนี้ได้นะ แต่ผมไม่มีนะ มันจะเดินตามผมหรือเปล่า
จับไม่ได้ลูก
ตอนนี้มีเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้มีเยอะนะ เมื่อกี้ เห็นเจตสกีครับ เมื่อกี้นะ หมดเรื่องหายไปแล้ว เราจะไปริมฝั่งนู่นเพื่อ ไปทัวร์ตรงนู่นเพื่อ ไปร้านอาหารดินเนอร์ไม่ใช่หรอกดินเนอร์
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เราจะไปทัวร์ร้านอาหาร นี่ครับ เป็น ริมแม่น้ำกอง
ทำไมต้องมาเป็น <laughs>
แดงมาก
เอาเสียงแบบธรรมชาติอะเสียงคุยทั่วไปเนี่ย
คือแดงมากเลย
มันแดงเพราะอะไร
ฝนตกครับ
อ๋อฝนตกบ่อย
ช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก เราจะไป ร้านอาหารข้าวเย็น